สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าท่านอ้นวัชรเรศวิวัชรวงศ์ คือใคร เพจที่ชื่อว่ารักเธอประเทศไทย รวมไทยสร้างชาติปกป้องสถาบันเนี่ย ได้นำเอาประวัติของท่านอ้นมาบอกกล่าวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ท่านชายวัชรเรศวิวัชรวงศ์หรือว่าท่านอ้นเนี่ย เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจารินีวิวัชรวงศ์ มีพระโสธรเชษฐาและกนิษฐารวมสี่องค์ ได้แก่จุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์ วัชรวีวิวัชรวงศ์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา การศึกษาโรงเรียนอนุบาลจุฬารัตน์กรุงเทพมหานคร โรงเรียนจิตรลดากรุงเทพมหานคร Trinity Preparatory School ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์จาก Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาโทสาขานิติศาสตร์ Stetson University College of Law ประเทศสหรัฐอเมริกา พระกรณียกิจสำคัญมีดังต่อไปนี้นะครับ เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรงตั้งกองทุนการศึกษาที่ชื่อว่า Thai Heritage Scholarship Fund of New York สำหรับนักเรียนไทยในนครนิวยอร์กเพื่อเป็นการสนับสนุนให้เด็กนักเรียนไทยที่เกิดหรือว่าศึกษาในต่างแดน ได้ระลึกถึงประเทศบ้านเกิดของตัวเองและทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรงออกสารพร้อมพระเชษฐาและพระอนุชาแสดงความโศกเศร้าอย่างใหญ่หลวงต่อการสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรงอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเจ็ด ปีของสมาคมรวมไทยที่ฮ่องกง วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทรงเป็นประธานด้วยการส่งผู้แทนตั้งองค์กฐินและปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนา เพื่อสร้างสันติภาพสู่สันติสุขทั่วไทยน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปัจจุบันนี้ท่านอ้นทรงงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทแมนนี่แอนด์กอร์ดอนที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ